กลับมาแล้วนะสำหรับเบรกสุดท้ายท้ายสุดของบันเทิงสมาคมในวันนี้นะฮะเอางี้ดีกว่าอย่างที่เลิฟบอกกันไปว่าเบรกนี้เนี่ยแซ่บแน่นอนนะฮะแต่ว่าจะร้อนแค่ไหนกับข่าวในเบรกนี้เราต้องไปชมกันครับ
เฉลยคำตอบจากท้ายเบรกที่แล้วนะครับว่าผลงานการแสดงเรื่องแรกของนักแสดงสาวอย่างโฟกัสจิรกุลคือเรื่อง แฟนฉันครับ ปล่อยให้พระเอกน้องใหม่แซงหน้าไปหลายเรื่องแล้วนะครับก็เลยมีกระแสเมาท์มอยว่าหนุ่มปอทฤษฎีเป็นพระเอกขี้เบื่อขี้เซ็งแถมชอบเหวี่ยงวงการมายาเอ๊ะหรือว่าหนุ่มปออยากจะออกไปใช้ชีวิตรักกับใครหรือเปล่าครับเพราะอย่างละครดาวเรืองที่กำลังจะฉายก็ใช้เวลาถ่ายทำกันเป็นแรมปีเลยทีเดียว
ผมไม่เห็นเคยได้ยินเลยครับ
อืม
เน็ตอะไรก็ไม่มี
ไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนเนาะ
ครับ
ไม่มี
ถ้าถ้ามันมีจริงๆก็คงไม่รู้จักผมหรอกครับคนนั้นนะครับผม คนมองแบบนี้คนหนึ่งคนหรือว่าคนหลายคนถ้าสมมติคนหนึ่งคนผมไม่ซีเรียสครับ อือฮึนี่ไงครับเพียบเลยครับ
เทียบเลยใช่ไหม แบบว่าอายุเยอะคนนั้น
ครับ ใช่ใช่ครับก็ก็ ตลาดผมอย่างเงี้ยฮะ <laughs> ไม่จริงก็ยังยัง ถ้ามีต้องบอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มเงินก่อนปั๊มเงินก่อน
ทำไม ปั๊มเงิน
ปั๊มเงินก่อน
ว่าจะเก็บให้ได้สักเท่าไหร่
กะว่าสักร้อยล้านแล้วก็จะเลิกอะครับผม
ร้อยล้าน ร้อยล้านนี่ให้ผู้หญิงหมดเลยไหม
คงโดนของแหละครับถ้าคิดอย่างนั้นนะฮะ
ไม่ได้เหวี่ยงครับแค่อยากเก็บตังค์ให้ได้เยอะๆเอาให้ได้สักร้อยล้านก่อนแหมสาวคนไหนเป็นว่าที่เจ้าสาวหนุ่มปอมีเฮแน่ๆครับชั่วโมงนี้ต่อให้ใครแต่ใครพากันดังนะครับแต่นางเอกสาวสุดฮอตอย่างยาย่าไม่ว่าจะงานละคร งานถ่ายแบบงานโฆษณางานอีเวนต์ก็ต้องมีชื่อเธอทั้งนั้นพ่วงไปด้วยตลอดจนโดนขาเมาแอบกระซิบว่าปรับค่าตัวขึ้นเป็นชั่วโมงละแสนบาทเลยทีเดียวงานนี้ยาย่าจะว่ายังไงครับ
ยากมากเลยค่ะ คือตอนแรกตอนที่รู้ว่าจะได้เล่นดาวเรืองก็แบบเฮ้ยมันก็เหมือนเราในระดับหนึ่งนะ แต่ตอนที่แบบบทออกมาแล้วพี่หนุ่มวิเคราะห์มันจะดาวเรืองครั้งนี้จะเป็นคนที่แบบนิ่งๆ แต่แบบแอบแอบร้ายแอบแสบ อืม
แล้วท้ายเรื่องจะได้ใส่แบบชุดสวยๆเป็นกระโปรงเป็นเดรสอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่หนูแต่งตัวแบบนี้ทั้งเรื่อง
อย่างนี้ทั้งเรื่องเลย
อุ้ยชิลมากเลยค่ะ <coughs> ถือว่าได้ใส่แบบเสื้อยืด แล้วก็กางเกงหลวมๆตลอดเลยค่ะ
สบายไหมครับรู้สึกไงรู้สึก
สบายสบาย
กลัวไหมว่าวันนี้เรื่องนี้เราจะไม่สวยกลัวไหม
อืมแต่หนูก็แบบแต่งหน้าแบบน้อยมากอะค่ะใช้เวลาแต่งหน้าประมาณสิบนาทีอะค่ะ
แต่งหน้า
two way อย่างเดียวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วเรื่องนี้กับภาษาเป็นยังไงบ้างเห็นว่าต้องพูดเกี่ยวกับเป็นแบบจิ๊กโก๋เป็นแบบภาษาโบราณวัยรุ่นบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือต้องต้องต้องพูดแบบแบบภาษาที่ค่อนข้างแบบบ้านๆแล้วหลาย ๆ อย่างที่ไอ้เรื่องพูดมันมันจะมีแบบ มันจะมีสองด้านเราจะค่อนข้าง ล่อแหลม
เอ้ยล้อแหลม
ล่อแหลม
เราก็ต้องอ่านให้ดีอ่านให้ถูก
ก็มันก็ต้องพูดให้ถูกแล้วก็พูดให้ถูกจังหวะด้วยค่ะไม่งั้นความหมายมันจะเพี้ยนไปหมดเลย
เรื่องนี้ก็ถ่ายนานเบื่อไหมครับเพราะว่าเห็นว่า
เอ่มมันถ่ายนานแต่ก็คือ เว้นพักกองไว้นานมากเลยค่ะประมาณสี่เดือนกว่าจะกลับมาถ่ายกันอีกรอบอะค่ะก็เลยใช้เวลาแบบ ปีกว่าๆ
หรือเป็นเพราะว่างานนี้เรื่องค่าตัวอีกแล้วเขาให้เราทุ่มทุ่มกับเราเลยหรือเปล่า
หนูเหรอคะไม่ไม่ไม่หนูค่าตัวของละครเอ่มเหมือนเดิมตั้งแต่เรื่องแรกเลยค่ะไม่มีไม่มี up เออค่ะค่ะไม่ถึงไม่ถึงค่ะ
ตั้งแต่เรื่องแรก
อืม หนูว่าราคามันมันก็ไม่ได้ up มาจากเดิมนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่มีละละคร on แหละ อุ้ยมีนี่ ตอนตอนนี้ก็แบบไม่ค่อยได้มีผลงานละครที่แบบออกมาต่อเนื่องค่ะก็เลยแบบราคาไม่ขึ้นอืม
ทุกอย่างก็ยังเป็นที่ผู้จัดการดูแลให้เหมือนเดิมคุณแม่ดูแลให้เหมือนเดิมโอเคฝากละครเลยครับสั้น
แม่แม่ดูแลเหมือนเดิมค่ะช่องอือฮึ แล้วขอฝากด้วยนะคะดาวเรืองวันที่สิบสองนี้แล้วมันแน่นอนอย่าลืมให้กำลังใจนะคะ
ยังคงเท่าเดิมนะฮะสำหรับงานอีเวนต์คือแพงเท่าเดิม ส่วนงานละครก็ยังเท่าเดิมจากเรื่องแรกจนปัจจุบัน ทุกอย่างผู้จัดการเป็นคนจัดการให้ครับ ค่าตัวในกรุงเทพกับต่างจังหวัดมันก็ต้องมีส่วนต่างกันบ้างเป็นธรรมดาเพิ่งปล่อยซิงเกิลอย่างเพลงพูดไม่ค่อยถูก แฟนๆหายคิดถึงกันไปแล้วนะครับสำหรับหนุ่มร็อกมาเท่อย่างกวาง เอ บี Normal ส่วนเรื่องราวความรักก็เรียกว่ากำลังไปได้สวยเลยทีเดียวกับสาวเตาะเรียกว่าทั้งชีวิตทั้งการงานแฮปปี้ครับ
ก็เป็นห่วงทุกคนครับผมรอบข้างเป็นห่วงทุกคน แม้กระทั่งคุณแม่คุณแม่ก็ก็ใช้วิธีไสยศาสตร์นิดนึงบอกว่าดูดูเลขรถให้อะไรเงี้ยครับผมก็ตอนนี้ได้เป็นเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับผม
เออ
เป็นไปได้ครับน่าจะมีครับผมครับ
แล้วจะมีข่าวดีแบบว่าเร็วๆนี้บ้างไหมคะพี่กวาง
ไม่มีครับบอกได้เลย <laughs> บอกชัดเจนตอนนี้มุ่งเรื่องงานก่อนละกันเพราะว่างานเยอะมากเลยทัวร์คอนเสิร์ตก็เยอะตอนนี้แถมมี
อืม
มีทัวร์แข่งรถอีกอย่างเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวขอจัดการเรื่องงานให้เสร็จก่อนละกันครับ
มี plan ๆบ้างไหมคะพี่กวางว่าสักเมื่อไหร่ดีอะไรเงี้ย
ยังยังไม่กล้าจะคิดครับตอนนี้ครับผมเดี๋ยวขอทำงานไปเรื่อยๆก่อนละกันครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวดีแล้วจะรีบมาบอก
ทางครอบครัวคุณคุณพ่อคุณแม่มีเร่งบ้างไหม
ไม่ไม่มีครับไม่มีครับผม
หรือว่าสบายสบายชิล
สบายสบายครับผมแล้วเขาแล้วแต่เราตัดสินใจเองครับถ้างอนกันคงคบไม่ได้ครับผมเรื่องเพราะเรื่องงานก็เราให้เกียรติงานของแต่ละคนนะครับก็ให้ทุกคนจัดงานจัดการเรื่องงานรับผิดชอบงานตัวเองก่อนดีกว่า
ความรักตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่กวาง
ดีครับราบรื่นดีครับไม่มีอะไร มากวนใจอะไรเงี้ยครับ
กี่กี่ปีแล้วนะคะ
เพิ่งจะคบปีนิดเดียวเองครับผมหนึ่งปีนิด
อืม ครบปีหนึ่งมีของขวัญอะไรให้เขาเป็นพิเศษ
ๆน่าจะพาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับอาจจะพาไปดูสนามแรกนี่แหละ
อ๋อ
ครับ
ๆอันนี้เซอร์ไพรส์เลยใช่ไหมคะ
ครับไม่เซอร์ไพรส์แล้วมั้งครับบอกขนาดนี้
ค่ะ
<laughs> ยังนึกไม่ออกครับผมปกติเป็นคนที่จะมานึกออกตอนใกล้ๆวันแล้วอะไรเงี้ยใกล้ครบใกล้ๆวันที่จะต้องต้องหาของขวัญแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวคงเห็นกันที่สนามมั้งครับยังนึกไม่ออกเหมือนกันตอนนี้จะซื้ออะไรเอ่อเดือนหน้านี่แหละครับพอดีครับผมอ๋อยังครับผมคือเป็นคอนเซ็ปต์เหมือนกันอย่างหนึ่งคือ เราจะไม่ทำงานด้วยกันแต่ว่าคือแบบแวะเวียนมาเจอกันได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันทำงานด้วยกันแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะอย่างที่เขาว่ากันอะไรเงี้ยครับผม
รุ่งทั้งงานรุ่งทั้งรักแบบนี้เมื่อไหร่จะแต่งสักทีละครับ คู่อื่นเขาน่ะแซงกันไปไกลแล้วนะ พอเป็นสาวเต็มตัวอย่างนัทนัชชานะครับก็เลยหันมาถ่ายแบบแฟชั่นเซ็กซี่มากขึ้นหลายฝ่ายออกเสียงตินะฮะว่าเธอยังเด็กเกินไปที่จะมาถ่ายอะไรแบบนี้หรือเปล่าและจะทำให้หวานใจตัวจริงอย่างหนุ่มเจงบิ๊กแอสหึงหวงหรือเปล่าครับ ก็เพิ่งจะ ยี่สิบ นะครับ ออกจะเกินงามไปสักหน่อยที่จะมาถ่ายเซ็กซี่ แต่สำหรับหนุ่มๆแล้วแบบนี้เขาเรียกคบเพาะน่ารักน่ากิน เอ้ย น่ารักเฉยๆครับ
แล้ววันนี้นะฮะก็หมดเวลาของบันเทิงสมาคมแล้วนะครับ เดี๋ยวเลิฟก็ขอเดินเล่นในงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ สิบเจ็ด ของสหพัฒน์กันต่อเลยดีกว่านะครับ วันพรุ่งนี้นะฮะยังมีข่าวร้อนประเด็นฮอตในวงการบันเทิงให้ได้ติดตามกันอีกเพียบนะครับ เดี๋ยวเลิฟขอ กลับไปที่สตูดิโอกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับบันเทิงสมาคม วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ